สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีครับทางนี้ก็คือทาง ช่องทีมงานขอบตาดำนะครับ ผมกะเสร็จสิ้นภารกิจลงแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้กสิมาเว้ามาจานะครับ มาเว้าให้ฟังในส่วนของ ครบแล้วนะครับหนึ่งวันนะครับสรุปนะครับ ที่แน่ๆนะครับยังติดสองในมาแรงนะครับในหมวดทั่วไป นะครับของ YouTube Thailand นะครับแล้วก็ ยอดวิวนะครับหน้าบ้านอยู่ที่ประมาณสองล้าน สามแสนหกหมื่นบวกบวกนะครับซึ่งหลังบ้านอันนี้กะบ่ทราบเป็นที่แน่ใจนะครับกะ มีแต่ทางทีมงานหรือว่า อ่าบอร์ดเท่านั้นนะครับที่จะ ฮู้นะครับ ถึงบ่ถึงนะครับส่วน รางวัลอีหล่าสิได้บ่ได้นะครับ ที่ที่แน่ๆนะครับ ผมคิดว่านะครับ กะสิสร้างสถิตินะครับ อันไม่ธรรมดาและก็เป็นสถิติที่สูงสำหรับผลงานเพลง cover นะครับ จบแบบบ่เท่ นะครับแล้วก็ติดสองมาแรงอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังค้างอยู่สองมาแรงเลยครับ ขณะที่ผมเบิ่งอยู่ตอนนี้ ผมคิดว่าก็น่าสิไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คอยเป็นกำลังใจกันนะครับจั่งใดมื้อนี้ก็ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ